สวัสดีครับสื่อคนด้วยนะครับผมผมเนทนะครับก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแต่งปืน เอ็ม เค ทู กันนะครับในรูปแบบของสายบุกนัดเดียวสั่งตายนั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติแต่งจริงๆเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นประมาณสามสายได้ด้วยกันนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมจะมาสอนแต่งรูปแบบนี้ก่อนละกันนะครับซึ่งเป็นสายที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบบุกนะครับผมแล้วเป็นบุกแบบ quick zoom นัดเดียวตายด้วยนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่านะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวปืน เอ็ม เค ทู เนี่ยเป็นปืนที่ยิงตัวไหล่แขนนัดเดียวตายนะครับผมยกเว้นขานะฮะที่นัดเดียวจะไม่ตายเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการยิงนัดเดียวสั่งตายคือการยิงช่วงบนของตัวเรานั่นเองนะครับผมโอเคนะของแต่งชิ้นแรกนะครับผมแนะนำเป็นในส่วนของลำกล้องปืนก่อนเลย ลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น สิบแปดจุดศูนย์ Sport Barrel นะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดความ delay เมื่อวิ่งยิงอีกไปอีกด้วยนะครับผมก็จะทำให้การสังหารศัตรูของเราเนี่ยเป็นไปด้วยความว่องไวมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่าระยะเวลาเล็งยิงเนี่ยมันค่อนข้างจะส่งผลมากๆในการที่จะฆ่าศัตรูให้ได้ภายในหนึ่งนัดนะครับผมส่วนความ delay เมื่อวิ่งยิงเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราวิ่งวิ่งอยู่นะครับผมเราชักปืนกลับมาเนี่ยมันจะไวขึ้นนั่นเองนะครับโดยมีข้อเสียเรื่องแรงแนวตั้งนะครับกับแนวนอนเพิ่มขึ้นมาอย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ ตัวกระตุกเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความจุแมกกาซีนลดลงไปหนึ่งนัดนะครับซึ่งแรงแนวตั้งกับแรงแนวนอนเนี่ยผมบอกตรงว่าไม่ได้ส่งผลกับเราเลยนะครับเพราะว่าเราเป็นสายนัดเดียวสั่งตายอยู่แล้วนะครับผมซึ่งการที่จะนัดเดียวสั่งตายด้วยความว่องไวเนี่ยส่วนมากจะเป็นการ quick zoom เป็นซะส่วนใหญ่นะครับผมโอเคนะส่วนเรื่องตัวกระตุกเนี่ยถามว่าส่งผลไหมมันจะส่งผลสำหรับสายที่ชอบยิงต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเราไม่ใช่สายยิงต่อเนื่องนะฮะเราเป็นสายนัดเดียวสั่งตายนะครับซึ่งสายยิงต่อเนื่องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคนะส่วนความจุแมกกาซีนที่ลดลงไปหนึ่งนัดเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกับเราเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรามีของแต่งที่จะช่วย support ในเรื่องนี้ให้กลับมาดีขึ้นเหมือนเดิมได้นะครับผมเรียกได้ว่าทดแทนกันได้นะครับโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากลำกล้องปืนนะจะเป็นในส่วนของพันท้ายนั่นเองนะครับพันท้ายนะครับผมแนะนำเป็น เอ็ม ไอ พี Sport Stock นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเหมือนเดิมเลยคือเราจะลดระยะเวลาเล็งยิงเพื่อที่จะ quick zoom ได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับโดยข้อเสียเนี่ยจะเป็นข้อเสียที่เรียกได้ว่ามหาศาลมากๆนะครับผมซึ่งข้อเสียพวกนี้เนี่ยถ้าสมมติเราจะ quick zoom จริงๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับอย่างแรกคือแรงแนวตั้งกับแรงแนวนอนที่ผมบอกไปตะกี้นะครับว่ามันไม่ได้ผลกับสาย quick zoom เท่าไหร่เพราะว่ามันยิงทีละนัดนะครับผมแล้วก็ถอน scope ออกอย่างที่สองคือตัวกระตุกเพิ่มขึ้นนะครับการที่ตัวกระตุกเพิ่มขึ้นเนี่ยถามว่าส่งผลไหมส่งผลนะครับแต่ว่ามันจะเป็นสายยิงต่อเนื่องแทนนะครับผมส่วนอย่างที่สามเนี่ยคือการสั่นสะเทือนเมื่อหายใจนะครับก็จะทำให้สมมุติว่าเรากั้นหายใจไว้นะครับผมเวลาเราถอนหายใจเนี่ยมันจะเป้ามันจะส่ายขึ้นเยอะนะครับแต่ว่าเรา quick zoom อยู่แล้วเรา quick zoom อยู่แล้วนะครับเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเลยไม่ได้ส่งผลกับเราเลยนะครับพูดง่ายคือเหมือนเราได้ข้อดีฟรีๆเลยนะครับผมคือเหลือเวลาเล็งยิงลดลงไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคนะของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากพันท้ายนะครับผม จะเป็นในส่วนของ grip หลังนะครับ grip หลังนะครับผมผมแนะนำเป็น Stipple Grip Tape นะครับผมเพื่อที่ หนึ่ง ลดระยะเวลาเล็งยิงอย่างที่ผมบอกนะครับสองคือลดความ delay เมื่อวิ่งยิงด้วยทำให้เวลาเราวิ่งอยู่เนี่ยสามารถชักปืนกลับมาได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนข้อเสียนะครับเป็นข้อเสียที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับผมทั้งเรื่องตัวกระตุกและแนวตั้งและแนวนอนว่ามันไม่ได้ส่งผลกับเรานะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะไม่ขออธิบายซ้ำนะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจาก grip หลังนะครับจะเป็นในส่วนของเลเซอร์นั่นเองนะครับ เลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ขออภัยนะครับ แล้วก็ลดความ delay เมื่อวิ่งยิงไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เรียกได้ว่ามันเป็นเรียกได้ว่าไงเนี่ยข้อดีเพิ่มมันน้อยมากนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมว่าระยะเวลาเล็งยิงเนี่ยมันส่งผลกับการ quick zoom มากๆเลยนะครับการสังหารศัตรูเนี่ยไวไม่ไวเนี่ยอยู่ที่ความเร็วนะครับผมอ่าเหมือนวรยุทธ์นะครับเรียกว่าพูดเหมือนวรยุทธ์เลยนะครับเหมือนหนังจีนสมัยก่อนเลยตัดสินแพ้ชนะกันด้วยความเร็วนะครับผมโดยมีข้อเสียคือเห็นเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับแต่ผมว่าบอกทุกคลิปเลยนะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ใจมันเท่าไหร่นะครับที่สำคัญคือตัวปืน เอ็ม เค ทู เนี่ยครับเราเล่นแบบหนึ่งนัดตายนะครับยิ่งไม่ต้องไปใส่ใจเลยนะครับผมเพราะว่าเวลาเราฆ่าศัตรูเสร็จเนี่ยแล้วก็ถอน scope เลเซอร์ก็ปิดการทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากเลเซอร์นะครับผมของอย่างสุดท้ายนะครับผมท่านผู้ชมจะต้องเลือกนะครับคือถ้าสมมติท่านผู้ชมจะติดกล้องเล็งเนี่ยก็สามารถติดได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าสมมติใครไม่ติดกล้องเล็งแบบผมนะครับผมผมแนะนำเป็นในส่วนของ perk เลยนะครับ perk นะครับผมแนะนำเป็น Sleight of Hand นะครับจะทำให้ลดระยะเวลา reload ไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็จะทำให้เราสามารถ Quick Zoom ได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็ครบทั้ง ห้า ชิ้นแล้วนะครับผมสำหรับตัวปืน เอ็ม เค ทู ในรูปแบบของสายบุกนัดเดียวสั่งตายนั่นเองนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูในส่วนของ gameplay กันดีกว่านะครับว่าพอเอาไปเล่นจริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปดูกันเลยนะฮะเพียงโอเคอ้าว โอเคครับโอเคเข้ามากลางเกมนะครับผม เศร้าเลยนะครับผมอันนี้คือ ขออภัยฮะอันนี้คือโหมดอ่า เรียกโหมดได้ไหมฮะมันคือ arcade นะครับผม ด่านใหม่เนาะโดมนะครับ นี่นะครับคือถ้าสมมติยิงขาเห็นไหมว่านัดเดียวไม่ตายนะครับ เราต้องยิงส่วนบนเท่านั้นนะครับผมการยิงขานัดเดียวจะไม่ตายนะครับ ถ้าสมมติระยะใกล้ผมบอกตรงว่าอย่าไปเสี่ยงนะครับผม ถ้าเป็นระยะใกล้อย่าไปเสี่ยงนะครับ โอเคฮะ <laughs> อันนี้ผมพลาดเองนะครับคือมันกระตุกนิดนึงด้วยนะครับผมก็ไม่ทราบว่าทำไมเหมือนกันเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะต้องยึด A นะครับ ยึด A ขึ้นมาให้ได้ นี่นะครับผม นี่นะฮะ อุ้ย เล็งขวาอยู่ตัวซ้ายก็มา อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผม เอ้ย โอเคฮะ มันกระตุกอะ ผมไม่ทราบว่ามีใครเป็นเหมือนผมไหมครับ โอเค โอเค ผมจะล้างแค้นคืนให้ได้ แต่ว่ามีใครเป็นเหมือนผมไหมครับ ผมรู้สึกว่า ผมเล่นด่านนี้แล้วมันกระตุกอะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าวิดีโอที่อัดเนี่ยมันจะกระตุกเหมือนเหมือนเห็นเห็นเหมือนที่ผมกระตุกหรือเปล่านะครับผม มันกระตุกบางจังหวะนะครับ แต่ว่า มันมันมันก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับผม โอเคครับ ตะกี้มันเป็นการยิงทะลุลวดหนามนะครับ damage เลยไม่เต็มนะ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนมากครับผม เอาบราโว โอเคครับ เอา ตะกี้เหมือนยิงไปกระสุนไม่ออก โอเคครับผม เปิด ยู เอ วี ไปนะครับ เพื่อที่จะเห็นตำแหน่งศัตรูแบบชัดเจนนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนมาก นี่นะครับ การที่เราใส่ reload ไวมาเนี่ย มันจะทดแทนในเรื่องนี้ได้นะครับผม ในเรื่องกระสุนลดลงไปหนึ่งนัดเนาะ เพราะว่ามันจะ reload แบบปึ๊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 บว่องไวมากเลยนะครับ อันนี้เป็นสายโอเคครับผมพักครึ่ง ก็อันนี้เป็นสายนัดเดียวสั่งตายนะครับผม ซึ่งนัดเดียวสั่งตายเนี่ยจะต้อง <coughs> ขออภัยฮะ จะต้องมีความแม่นระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผม ซึ่ง ผมที่เล่น snipe ไม่ค่อยเก่งมาก ก็รู้สึกว่ามันก็ยิงได้อยู่นะครับ ขนาดผมที่เล่น snipe เนี่ยไม่ค่อยเก่งมากนะครับ ก็ เล่นอันนี้ได้นะครับ เนี่ยฮะจะซูมยิงรอก็ได้นะผม ขอแค่เรายิงส่วนบนเท่านั้นก็นัดเดียวตายเลยนะครับ ส่วนสายยิงต่อเนื่องเนี่ยจะมีดีเรื่องยิงไวนะครับผม แต่ถ้าสมมติยิงโดนแขนหรือไหล่เนี่ยนัดเดียวไม่ตายนะครับ โอเคครับผม อันนี้ผมยังแบบ แบบงงๆปุ่มนิดนึงนะครับ โอเค คิดว่าเราจะตายซะแล้ว <laughs> ตกใจหมดเลยนะครับ โอเคครับ เราจะยึดได้หมดแล้วนะ เออ จะว่าไปผมไม่เจอคนที่เขา เพิ่งพูดถึงตะกี้ โผล่มาเลย ปากผมเป็นพรศักดิ์สิทธิ์หรือยังไงฮะ โอ้โห ถ้ามีปากเป็นพรศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ขอบอกตรงว่าขอให้พรุ่งนี้ถูกหวย <laughs> ขอให้ขอให้งวดหน้าถูกหวย <laughs> ขอให้งวดหน้าถูกหวยได้เวลาอุ้ย เนี่ยนะผมคือปุ่มมันแปลกๆอะผมว่างง เอ้า ผมกดผิด อ๋อ ผมไม่ได้เอา trophy มาครับผม เอ้ยไม่ใช่ผมเอา trophy มานะ นี่ไง ขอยิงคืนหน่อย ขอยิงคืนหน่อย โหโม เอ้ยไม่ใช่โมโห โอเคครับผมยึด B ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนเราน่าจะดู C ให้อยู่ เอ้ย ไม่โดนได้ไง ไม่โดนได้ เออ ตายคู่ก็ดีเหมือนกัน ตายคู่ก็ดีเหมือนกัน มาเจอกันใหม่อีกสักรอบมา เออ จะได้ reset กันทั้งคู่เลย โอเคครับ นี่แน่ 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 ถ้าสมมติใครแม่นๆเนี่ยผมบอกตรงว่าโหดมากนะครับ ต้องระวังเลยนะ แต่ถ้าสมมติใครไม่แม่นเนี่ยก็ดูอย่างผมนะครับ ผมตายโง่ๆตั้งหลายรอบนะครับ โอเคครับผม นี่นะครับผมเห็นไหม คือ quick zoom เนี่ย quick zoom โอเค ให้ตายเถอะ ไอ้บอทไม่ไม่ไม่นึกครับผมว่ามันมีแกปช่องว่างตรงนั้นที่ศัตรูจะเห็น อันนี้ผมพลาดเองอะ เขาเรียกว่าอยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับอ้าว อ้าว เอาจบแล้วอะไรวะนี่ <laughs> แพ้ด้วย ผมรู้ท่านผู้ชมอ่ะยังไม่สะใจใช่ไหมล่ะ ผมก็อยากล้างแค้นคืนเหมือนกันแหละ เพราะงั้นต่ออีกตาหนึ่งนะครับผม โอ้โห อีกตาก็จริงฮะ แต่เป็นอีกตาแบบ free for all และเข้ามากลางเกมด้วย เกมผมว่าเกมมีปัญหาผมแล้วแหละ อันนี้คือถ้าผมชนะได้นี่ ก็ชนะอะฮะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรต่อดีคิดไม่ทันนะครับ อุ๊ย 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 ผมเสียเวลากับคนนั้นมากไปหน่อยนะครับผม โอ้ ไม่โดนเหรอ ผมว่าโดนนะ ผม ผมยิง โดนกำแพงเหรอตะกี้ ไอ้บ้า แล้วมันขึ้นทำไมว่าผมยิงโดน มาให้โดนแกล้งชัดๆ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของสายนี้นะครับผม คือยิงไม่แม่นก็จบเลยนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยการทิ้งระยะห่างก็ค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบนะครับผม ก็คนมันชอบบุกอ่ะ ก็คนมันชอบบุกอ่ะ เห็นเปล่า เห็นเปล่า จะเอาอะไรไปฆ่ามันตายวะเนี่ย เหมือนรู้อะ เหมือนรู้ว่าผมจะเดินไปอ่ะ ขอลาดหน่อย ขอลาดหน่อย เอ้ย เฮ้ย เอ้า ใคร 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 นี่ผมตายเพราะมันกี่รอบแล้วเนี่ยครับ นี่ผมตายเพราะเขากี่รอบแล้ว ไม่ได้แหละ ผมต้องกู้ชื่อเสียงตัวเองกลับคืนมาหน่อย อืม เดี๋ยวนะครับ เอ้ย บวกกันนัวเลยเหรอ บวกกันนัวเลยเหรอ เฮ้ย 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 เราอะ เราอะ อยู่ไหน เอ้า โอ้โห จบแบบนี้อีกแล้ว จบแบบนี้อีกแล้ว จะให้ใช้ปืนคนบ้างนะ โอเคครับผม ได้ทีมเดธแมทนะฮะ โอเคครับผม ก็มาแก้มือรอบที่สามนะฮะ รอบนี้เนี่ยต้องชนะให้ได้แล้วแหละ ไอ้บอทยิงยังไงให้ได้เข้าหัวก่อน เกิน เอ้ย นั่นแน่ เพื่อนยิงไปแล้วกันนะ ไอ้บอท เพิ่งพูดอยู่ว่าตานี้ต้อง เออ สักที สักที สัก สักที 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 สักทีเถอะ ถ้าสมมติใครเล่น อ่า บนคอมนะครับผม อัน อัน อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่านะ แต่ว่าตัวปืน เอ็ม เค ทู เนี่ย ตอนซูมอ่ะ คุณจะเลื่อนเมาส์ช้ากว่าปกตินะครับผม คือเมาส์มันเลื่อนให้ช้ากว่าปกติมากนะครับ เป็นเฉพาะปืนนี้ด้วยนะ ปืนอื่นไม่เป็น อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับ เออ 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 ข้างบน เอ้ย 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 ใครยิง โอ้โห โอ้โห มารับญาติกันหรือจ๊ะ มาเยอะขนาดนี้ มารับญาติกันเหรอจ๊ะ เยอะไป จังหวะตะกี้ต่อให้เคลียร์ก็ไม่สามารถเคลียร์ได้หมดนะครับผม ด้วยปืน เอ็ม เค ทู นะ โอเคครับ เอ่อ เดี๋ยวนะครับ ตะกี้มือถือขึ้นแจ้งเตือนเลย แอบแวบไปดูนิดหน่อยนะครับผม คือถ้าอย่างผมบอกนะครับผม ถ้าสมมติเพื่อนๆเนี่ย อ่า ควิกซูมแม่นๆนะครับผม เพื่อนจะ เพื่อนๆจะเล่นเกมนี้โหดมากๆ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เกมนี้ <laughs> หมายถึงปืนนี้นะครับผม ในการแต่งของสายนี้นะ จะโหดมากๆเลยนะครับ โอเค รับได้อยู่นะครับ เพราะว่าตะเกียสามคน แต่ผมก็ฆ่าไปสอง โอเค ก็คุ้มอยู่นะครับผม โอเคครับ มีสตูตรง โอเคครับ เดี๋ยวนะ โอเคครับ โอเคครับผม กระสุนเหลือหนึ่งนัดให้ตายเถอะโรบิน เหมือนอยู่ข้างบนหรือเปล่าฮะ มันข้างบนไหนอะ อ๋อ ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีทางขึ้นไปด้วย อ้าว อย่างนี้ก็แหลมดี แต่เพิ่ง เพิ่งรู้ เกมก็จบเลย วันนี้ผมบอกตรงว่าวันนี้มันไม่ใช่วันของผมแล้วแหละ เอาจริงๆนะ วันนี้ไม่ใช่วันของผมเลยนะครับ จริงๆนะ ถ้าสมมติท่านผู้ชมดูครบทั้งสามตาก็จะเห็นว่าวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่วันของผมเลยนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้คงจบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับตัวปืน เอ็ม เค ทู ในรูปแบบของสายบุกนัดเดียวสั่งตายนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆก็ลองเอาไปแต่งแล้วก็ลองใช้กันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะจุดเด่นของมันคือ หนึ่ง quick zoom ได้ไวนัดเดียวสั่งตายนะฮะจุดเด่นที่สองคือนัดเดียวสั่งตายแล้วก็มีความว่องไวในการซูมนั่นเองนะครับผมโอเคคราวนี้ข้อเสียคือถ้าสมมติไม่แม่นจริงๆเนี่ยสายนี้ผมจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะมันต้องนัดเดียวจริงๆนะครับโอเคนะครับผมก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมทุกคนก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะฮะ Adios เพียง
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼を目を伏せた。